โอเคครับน้อง วันนี้ก็มาเจอกับพี่กบอีกแล้วนะครับ กับการเฉลยข้อสอบกลางภาควิชา Organic Chemistry นะครับ ของม.เกษตรนะครับ วันนี้มันก็จะเป็นข้อที่ 3 แล้วนะครับ ส่วนข้อย้อนหลังเนี่ยน้องสามารถติดตามดูได้ทาง YouTube ของพี่นะครับใน playlist นะ พี่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ใครสนใจก็ติดตามดูได้เลยนะครับ ข้อ 3 เนี่ยเขาบอกว่าพันธะ A เกิดจากการ overlap ของออร์บิทัลประเภทใด ความจริงแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับ พี่เคยสอนไปแล้วในคอร์สหลักของพี่เนี่ยนะครับ มันไม่ยากเลยนะ การที่จะดูพันธะที่เกิดจากการซ้อนเกยกันของออร์บิทัลเนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีการดูยังไงนะครับ วิธีการดูเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า ระหว่างพันธะ A เนี่ย นะครับคาร์บอนสองข้างเนี่ยนะครับ คาร์บอนสองข้าง มันเป็นไฮบริดออร์บิทัลชนิดใด ซึ่งพี่เคยกล่าวไว้แล้วว่าให้ดูไฮบริดจากการนับแขนนะครับ ถ้ามี 2 แขนก็เป็นอะไรครับ ถ้าคาร์บอนมี 2 แขนก็ sp 3 แขน ก็ sp2 4 แขนก็อะไร sp3 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฮโดรเจนนี่นับเป็น 1 แขนนะครับ นี่ก็คือสูตรของมันนะ ดังนั้นเนี่ย เราก็ติ๊ก C ไว้ก่อน ข้อนี้ C ทั้ง 2 ด้านมี 4 เส้น 1 2 3 4 เราก็ไม่ต้องใส่ไฮโดรเจนเพิ่ม ส่วน C ด้านขวาก็มี 1 2 3 4 เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานับเป็นแขนเนี่ย เราจะไม่นับเส้นนะ พันธะเดี่ยวคู่ 3 นับเป็น 1 แขนทั้งหมด อย่างคาร์บอนตัวนี้ก็ถือว่ามีแค่ 3 แขน เพราะว่าพันธะคู่ก็นับเป็น 1 แขนไปเลย 1 2 3 น้องอย่าสับสนคำว่าแขนกับคำว่าเส้นนะ คิดกันคนละแบบ เส้นคือเส้น แขนคือแขนนะครับ 3 เส้นอาจจะนับเป็น 1 แขนก็ได้นะครับ ดังนั้นคาร์บอนตัวนี้มี 3 แขน 1 2 3 3 แขนก็เป็น sp นะครับ sp2 ส่วนคาร์บอนตัวนี้มีทั้งหมด 4 แขน 1 2 3 4 4 แขนก็เป็น S เลยครับ sp3 นะครับ ดังนั้น คาร์บอน 2 ตัวนี้หรือว่าพันธะ A เนี่ย นะครับ มันก็จะเกิดจากการซ้อนกันของอะไรครับ ของ sp2 กับ sp3 นั่นเอง ใช่ไหมตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะตรงกับข้อที่ 2 นะครับ ซึ่ง โจทย์ประเภทดู พันธะที่เกิดจากการซ้อนเกิดกันของออร์บิทัลเนี่ยน้องสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในคอร์สหลักของพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอนสดหรือว่าเรียนคลิปก็ตาม โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นข้อที่ 3 พี่เอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวมีข้ออื่นมาเฉลย เดี๋ยวจะทำคลิปต่อๆกันไปไว้ให้ใน playlist นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟัง